สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้นะครับผมเราก็จะได้มารีวิวพระเครื่องนะครับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะครับ ที่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็นี่ก็เป็นชุด limited นะครับเป็นชุดที่หายากเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเราได้มาเพิ่มนะครับชุดชุดนี้ไม่ธรรมดานะฮะจำนวนการสร้างเนี่ยถือว่าหลักสิบนะครับ ก็อย่างเช่นนะครับที่เรามีวันนี้นะครับที่เราจะมา ให้ชมนะครับก็เป็นนะครับงาแกะนะครับเขาเรียกว่านะครับรุ่นที่ระลึกนะครับสร้าง สร้างถนนวัดห้วยด้วนนะครับปีหกสองนะครับสร้างจำนวนสิบเก้าองค์นะครับ สิบเก้าองค์นะครับ นิ้วนิ้วกว่านะครับพระองค์นี้นะครับ สร้างจากงาแกะแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายเลขที่สองนะครับ ก็เป็น Limited Edition นะครับของหลวงพ่อ จะถามว่าหายากไหมมันก็สุดๆนะครับเพราะว่าจำนวนการสร้างที่น้อยแหละแล้วก็มี เป็นสิ่งที่หายากคือว่างาช้างเนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็จะมีได้นะครับต้อง ต้องต้องสุดยอดจริงๆนะครับถึงจะมีได้นะครับก็ถัดมานะครับก็เป็นเหรียญนะครับรุ่นรวยชนะจนเก้าเก้านะครับก็เป็นรายการที่สองนะครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำ นะครับหลังยาแดงนะฮะก็จะมีมาใหม่ๆก็เจริญพรล่างนะครับไตรมาสหกหนึ่งนะครับแล้วก็เหรียญสิทธิโชคนะครับแล้วก็ รุ่นเจริญพรบนนะครับรุ่นวัดแตก องค์แรกเลยก็ว่าได้นะครับก็จะมีทั้งปิดตามหาอุด นะครับแล้วก็เหรียญไข่นะครับพยัคฆ์มหาเฮงนะครับรุ่นนี้ก็สวยนะครับทั้งปิดตาทั้งเหรียญไข่ทั้งไตรมาส หลากหลายนะฮะที่เรามีวันนี้นะครับผมเราก็จะทยอยให้ชมนะครับแต่ละองค์แต่ละองค์นะครับว่าความสวยงามเนี่ยจะขนาดไหนอย่างเช่นนะครับ อันนี้ก็เป็น รุ่นปีหกสองนะครับรุ่นสร้างถนนเข้าวัดนะฮะก็ไม่ธรรมดานะครับรุ่นนี้ก็สร้างจากงาแท้นะครับผมจะให้ดูความสวยงามนะครับว่าลักษณะนะครับจะเป็นยังไงนะครับเราก็ดูลักษณะนะครับที่เราถ่ายให้ชมนะฮะ ลักษณะก็จะเป็นนะครับแกะรูปเหมือนรอยองค์นะฮะ แกะสวยงามนะครับผมตามตำรานะครับตำราว่ายังไงตำราคือว่าหนึ่งแหละหลวงพ่อเดิมนะฮะ คืออาจารย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ย ก็มีงาแกะ เอกอุงาแกะมีดหมอแล้วก็สีพึ่งมหาเสน่ห์ตะกรุดนะฮะสาริกานะครับเมตตามหานิยมเนี่ยไม่เป็นรองไม่เป็นไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้วนะครับหลวงหลวงพ่อเนี่ยก็ได้สร้างนะครับเป็นงาก็หลากหลายรุ่นหลากหลาย หลากหลาย แบบนะครับที่ท่านสร้างนะครับแต่ก็เรามีก็เป็นปีหกสองนะฮะ ก็ไม่ธรรมดาเขาเรียกว่ารุ่นรวยทรัพย์เพิ่มพูนนะฮะสวยงามจริงๆแล้วก็เหรียญชนะจนเก้าเก้านะครับถัดมา ก็รุ่นนี้ไม่ธรรมดานะครับเหรียญรวยชนะจนเก้าเก้าเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวนะครับของรุ่นที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยปลุกเสกให้นะครับปลุกเสกข้ามวันข้ามคืนนะครับปลุกเสกกลางคืนด้วยนะครับเป็นหนึ่งเดียวนะครับที่ที่ตั้งแต่ผมเห็นมาที่หลวงพ่อเสกพระกลางคืนให้ นะครับก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ เราก็นะครับมีทั้งเจริญพรบนวัดแตกรุ่นแรกนะครับเจริญพรบนเนี่ย เหรียญนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ อ่าเป็นเหรียญที่การแกะบล็อกที่สวยงามนะครับเป็น เป็นอะไรที่แบบว่าสวยจริงๆนะครับถ้าใครมีแล้วก็ลองส่องดูแล้วก็ลองศึกษาดูนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้เก๊เยอะเหมือนกันนะครับให้ระมัดระวังด้วยถ้าใครจะมาเช่าหรืออ่ามาเจ็บวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์เนี่ย ไม่ธรรมดานะฮะอาจจะ อาจจะ โดนก็ได้นะครับ ในกล่องนี้ก็มีนะฮะในกล่องใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีทั้งเจริญพรบนปีห้าเก้าที่เราเราเคยรีวิวไปแล้วนะครับแล้วก็รุ่นอื่นๆนะครับอีกมากมายนะครับเราเก็บไว้อย่างละองค์นะฮะเนี่ยผมเก็บไว้อย่างละองค์นะครับ หลากหลายเลยครับเนี่ยเต็มกล่องเนี่ยมีนะฮะเก็บที่เราชอบอย่างละองค์ไม่ว่าจะเป็นตอกหนึ่งสิทธิโชคเนี่ยเออได้มาใหม่อีกเหรียญหนึ่งก็เป็นเหรียญสิทธิโชคครับผม หนึ่งในเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับก็เป็นเหรียญสิทธิโชค อ่าเนื้อนวะ หน้ากากเงินนะฮะเนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับกรรมการใหญ่นะครับสร้าง เก้าสิบเก้า ชุดเท่านั้นนะฮะหนึ่งในโลกนี้มีแค่เก้าสิบเก้าชุดนะครับเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับถูกต้องตามตำรานะฮะเหรียญนี้ไม่ธรรมดานะครับใครที่ยังไม่เคยมีหรือแบบว่า มีแล้วนะครับเราลองส่องดูดีๆสิครับว่าเหรียญมีชีวิตเนี่ยเป็นลักษณะยังไงนะฮะเหรียญนี้สวยงามมากนะครับผมอยากให้ทุกท่านได้ชมจริงๆเลยครับชมตัวตัวจริงจริงๆนะฮะเหรียญนี้นะฮะใครที่แบบว่าเจ็บเราจะขึ้นคอเนี่ยไม่ธรรมดาพลาดไม่ได้ครับรุ่นนี้ครับ เราพลาดไปแล้วเราคือเราเสียโอกาสเลยจากราคาหลักร้อยหลักพันขึ้นมาเป็นหลักหมื่นนะฮะเราพลาดพลาดปุ๊บไม่เกิน สี่ห้า เดือนเนี่ยราคาอาจจะ เปลี่ยนมือราคาก็เปลี่ยนนะครับพระเครื่องนะครับ ก็มีหลากหลายนะครับก็ออกมาใหม่ก็มีหลากหลายนะครับก็อยากบอกให้ว่าเช่าวัตหาวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยหนึ่งแหละเราต้องดูว่าวิธีกรรมกรรมวิธีการสร้างเนี่ย ถูกต้องไหมนะครับ ถูกต้องไม่ถูกต้องคือยังไงหนึ่งถูกต้องตามตำรานะครับการปลุกเสกพระเครื่องเนี่ยเสกยังไงนะครับไปศึกษาดูนะครับว่าเสกยังไงสร้างยังไง วัตถุมงคลที่แต่ละรุ่นออกมาเนี่ยวัตถุประสงค์ในการสร้างเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมนะครับเราต้องศึกษาใช้สติปัญญาที่เรามีอยู่เล่นพระเนี่ยเราต้องมองอนาคตให้ออกว่าเฮ้ยรุ่นนี้มารุ่นนี้ไม่มาหลวงพ่อเนี่ยยอมรับนะว่าสร้างพระเยอะนะครับในปีหกสามเนี่ยสร้างเยอะที่สุดก็ว่าได้เห็นเห็นมาเนี่ย แต่อย่าลืมนะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยความนิยมการเช่าหานะครับราคาอาจจะแตกต่างกัน นะครับเฮ้ยรุ่นนี้ทำไมแพงรุ่นนี้ทำไมถูกนะฮะเราต้องดูการสร้างนะครับสร้างถูกต้องตามตำราไหมปลุกเสกอย่างไงนะครับไปศึกษาดูนะฮะและที่สำคัญนะครับการที่สร้างหลวงพ่อมาเนี่ยถามว่าดีไหมดีทุกรุ่นครับอยู่ที่เราศรัทธาอยู่ที่เรา จะเช่าหาและเก็บวัตถุมงคลของหลวงพ่อแต่ละรุ่นนะฮะแต่ละรุ่นที่สร้างมาเนี่ยมีทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับ นะมีทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับเราเล่นหาได้ตามสบายใจ เราเลือกได้เยอะ สร้างเยอะก็จริงนะครับ แต่ถ้ารุ่นหลักๆรุ่นที่เขานิยมกันเนี่ยอย่าคิดว่าจะถูกนะฮะพระมีเปลี่ยนมือก็ราคาเปลี่ยนนะครับผมแนะนำตลอดนะครับว่าการเรียนพระวัดเนี่ยเก็บได้ เก็บได้ในสิ่งที่เราเก็บได้นะครับคืออย่าเก็บเกินกำลังตัวเองนะฮะ เก็บได้เราซื้อเช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อมาเก็บนะครับเก็บ ถ้าเราไม่เดือดร้อนเก็บนะครับแต่ถ้าเราแบบว่า ไปเจียนเงินตัวเองออกมาไปซื้อไปซื้อมาเช่ามาจะไปเก็งกำไรอย่างเงี้ยมันร้อนเขาเรียกว่าพระร้อนเงินร้อนนะเราก็ต้องพยายามปล่อย ปล่อยปล่อยเพื่อจะเอากำไรเอาทุนตัวนั้นมาแต่ถ้าเราไม่ร้อนนะฮะเรามีพอมีทุนอยู่แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะเช่าเก็บไว้เอาไว้ชมเอาไว้เอาไว้ศึกษานะครับเอาไว้ดูเก็บเป็นมรดกให้ลูกให้หลานได้นะครับ พระแต่ละรุ่นของหลวงพ่อเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ มีพุทธคุณมีเมตตาในตัวอยู่แล้วนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการที่เราจะ มาพูดถึงวัตถุมงคลหลวงพ่อนะครับมีหลากหลายรุ่นนะครับเราเข้าไปศึกษาดูในกลุ่มเพจของหลวงพ่อตามวัดต่างๆที่ท่านสร้างให้หลวงพ่อก็ดีหรือตามกลุ่ม Facebook ไลน์ที่มันมีเป็นโลกโซเชียลทุกวันนี้นะครับรับรองว่าเราไปศึกษาดูว่ามีนะฮะแต่ละรุ่นแต่ละกลุ่มแต่ละคนก็สร้างพระรุ่นใครรุ่นมันเล่นกันแต่หลักๆที่เป็นที่ยอมรับใน ลูกศิษย์ของหลวงพ่อเนี่ยมีไม่กี่รุ่นหรอกครับลองศึกษาดูดีนะครับผมก็วันนี้ก็ฝากให้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Pongchai Chanel โปรดักชั่นนะครับผมก็ฝากให้เพียงเท่านี้ก็สวัสดีครับ